สวัสดีครับ ผมแบงค์ธนาทรัพย์บุญยบวรวิวัฒน์การวิ่งนะครับเป็นการออกกำลังกายที่เป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน และผมเองนะครับก็เชื่อว่าการวิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนทำกันได้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณอยากวิ่งให้ไกลขึ้นเร็วขึ้น และที่สำคัญนะครับ วิ่งให้สนุกยิ่งขึ้น ติดตามเราเลยครับ Go Faster เพราะเรามีเรื่องราวและเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันทุกคนกันครับ
เบอร์ลิน อันนี้รู้สึกประทับใจเลยเพราะว่าตลอด 42 กิโลอ่ะแทบจะไม่มีกิโลไหนเลยที่ไม่มีกองเชียร์
แค่เพียงแบบเราขึ้นไปยืนบนเครื่องนั้นนะครับ มันจะสามารถบอกได้เลยว่า รูปเท้ามีลักษณะแบบไหน แบนมีเว้าเท้ายาวเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
ใช่ แต่ขาเนี่ยก็คือจะต้องตรงหน่อย แล้วก็เฟกข้อเท้าไว้ ไม่ทิ้งไปอย่างนี้ เฟกข้อเท้าไปอย่างนี้ แล้วก็ลง